มาเจ็บ
ครับ
มาดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จับเองมาดิ
เอาเริ่ม
อ่ะ
เริ่ม
อ่ะ
เอาเรื่องเอา
เป็นไงบ้างคะ
เริ่มสิเริ่มโอเคอ่ะ
เซลนี่ อ่ะ
ขอเวลาทำใจแป๊บนึง
ไอ้แป๊บนึงครับ
เดี๋ยว
อันนี้มีไลฟ์จริงป่ะครับ เราเอ้าอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ขอเวลาทำใจนิดนึง
หมดนี่เลยเหรอครับที่ไลฟ์อยู่
เออ
งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
น้องเป็นไงบ้าง
ครับผม
อ่า
ความน้องโอ้โหความสามารถ้
โอ
โห
นั่งคุยกันละ
อ่า
นั่งคุยกันว่า
โหยุคนี้ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้แล้วว่ะต้องเต้นด้วย
ต้องเพิ่มน้องต้องเพิ่ม
ใช่เพราะเห็นแต่ละคนคือเก่งมากความสามารถคือเยอะมากๆคือแบบบางคนคือเล่นดนตรีได้ด้วยเล่นดนตรีได้ไม่พอแสดงได้ด้วย
ใช่
เต้นอีก
เต้นได้ด้วยอีก น้องครบเกิน
จริงครับเก่งมาก
ขนลุกมาก
คนลุกมาก คืออันที่บูมพูดในรายการคือแบบให้กำลังใจน้องอ่ะคือควรมาให้กำลังใจตัวเองก่อนโชว์แบบ น่าจะเป็นเรานะที่เครียดกว่าเขา
แล้วเมื่อกี้เราดูน้องแป๊บแล้วเราต้องขึ้นไปร้องเพลงต่อ
ใช่ครับ
คู่แรก
อืม
เออเออ
กระซิบกันละ โหดีนี่เราซ้อมร้องมาดีอะพี่
ถ้าพลาดไปแย่เลย
<laughs> เราไม่พลาดเราไม่อายน้องแน่ๆเรา
ให้ย้อนคิดถึงวันที่เราเคยขึ้นเวที
โอ้แต่เขาเคยประกวดนะครับเขาเคยประกวดครับผม
ก็ประกวดเวทีเดียวกับน้องปอนครับตอนนั้น
เมื่อ5 ปีที่แล้ว
แล้วก็ จำไม่ได้จำไม่ได้
เออ
จำพวก เรื่องเวลาไม่ค่อยถนัดใช่ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เออ
เป็นตัวเลขก็จะลืมๆนิดนึง
ใช่แต่จำความรู้สึกได้ความรู้สึกมันกลับมาก็คือแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นและเข้าใจความรู้สึกของน้องๆทุกคนแต่แบบเห็นน้องๆแต่ละคนคือแบบทำออกมาได้ดีมากๆจนแบบคิดว่าเอ้ย
เออ
เก่งกว่าเรามากๆเลยอ่ะในวัยที่แบบตอนนั้นคือเราก็เด็กเหมือนกันแหละ <laughs> เด็กเหมือนกันแหละ ใช่น้องเก่งทุกคนเลยครับ
อืม ในฐานะรุ่นพี่มีคำแนะนำอะไร
โหคือ ผมว่ารอบนี้มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องๆมากกว่าว่าแบบ เราก้าวออกจากกรอบที่ตัวเองว่าวางไว้อย่างเงี้ยครับ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการจะโชว์หรือว่าในการจะแสดงศักยภาพของตัวเองผมว่าถ้าน้องแบบตั้งใจแล้วก็อยากจะไปด้านนี้จริงๆผมว่านี่ไม่ใช่ที่สุดท้ายแน่นอนผมว่ามันมีอีกหลายๆที่ที่น้องจะได้ลองไป ทำมันดูเนาะใช่
ใช่แล้วครับ
อืมเขาเมื่อกี้แจสเซอร์เขาบอกว่าแบบสังคม GMMTV จะต้องหล่อหลอมน้อง
เป็นยังทำงานเหมือนเดิม
เออเราคิดว่าน้องเข้ามาเราจะต้องเจอกับอะไร
เป็นคน
เจอกับเรา
เจอกับเรานี่แหละ
ถ้าเจอพี่อู๋น้องจะต้องรับมือกับพี่อู๋ยังไง
น้องเงียบๆแล้วเดินไปจากพี่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เราไปรุ่นพี่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอ เออคุยได้คุยได้เราให้คำแนะนำน้องได้อยู่แล้วครับผมในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
เออ เออ
Jasper
เออพี่บุ๋ม
ครับ เราดีกับทุกคนอยู่แล้วครับ
อ่า
เราหน้าตาเราดูเป็นคน friendly อยู่แล้ว
เออน้องสามารถเข้ามาแบบปรึกษาได้เลย
ใช่ครับ ปรึกษาได้เลยแต่ถ้าตบหัวอาจจะยัง
เออ
เฮ้ยแล้วมันจะเป็นคนแบบไหน เฮ้ยพี่สวัสดีครับพ่ออย่างเงี้ย
มันมีนะมันมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ทำแบบนั้น
จริงเหรอคนไหน
คนไหนอ่ะมีคนไหนที่ทำกับพี่บูมแบบนี้
อ๋อ โอเคคนนั้นรู้กันรู้กัน
มีน้องอยู่คนหนึ่งเขาเคยทำ
อยากรู้เลยพี่อยากรู้เลย
มีคนหนึ่งครับมีคนหนึ่งใน VR ครับผม
ไปเลย
ถ้าน้องคนนั้นรู้ตัวก็มาโผล่ในแท็กนะ
รอดู
อ่ะแล้ว
คาดงานปีนี้ของเราสองคน
ครับผมก็เดี๋ยวมี ซีรีส์เรื่อง Only Friends Reborn
ใช่แล้วครับ
เอ้ย
เพิ่งถ่ายจบไปครับผม
อืม
ถ่ายจริงๆถ่ายจบไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะก็รอให้ออนเหมือนกันอยากดูเหมือนกันครับผมก็รออยู่เนาะ
ครับผม
เออ
ใช่เร็วๆนี้เร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแบบตั้งใจ
อืม
มีช่างภาพมือใหม่เนี่ยนี่มือใหม่หรือมือเก่า
ตัดกันอย่างดีเลยครับสำหรับทุก EP เลย
ใช่ ใช่แล้วถ้ารอดู Only Friends Reborn ไม่ไหวจารึกติชาเพิ่งเห็นว่าเข้า
อืม
YouTube ไปแล้ว
ใช่
สามารถไปดูได้ฟรีนะจ๊ะ
ใช่เลยจ้ะ
นี่คนเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
นะครับ
คุณเห็นช่างภาพตรงนี้ไหม
เดี๋ยวรบกวนเอาออกไปด้วยครับ
เอาออกไปด้วยไหมครับ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
อะไรนะครับ
งานปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์แบบโอ้บูมอะไรไหมคะ
ปลายเดือนนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับ
ไปเดือนนี้ อ๋อมีเป็นมีตใช่ไหมที่เราจะไปมีตเนาะใช่ครับ
อ๋อใช่เดี๋ยวเราไปเวียดนามครับผม
ไป เวียดนามมีไปเวียดนามครับ
เออ
เหมือนไม่ได้ไปด้วยกันเลยนะ
ใช่ครับมี
ไม่เราหันต้องหันสบตากันนิดนึงว่าถูกแล้ว
อ่า
ต้องมีแบบ
เออ
นิดนึงนะ
มาถึงงานนี้แหละมาถึงงานนี้แหละ
ก็รอดูเดี๋ยวมี fan meet ที่เวียดน
ใช่ครับมี
ใช
าม
มีตที่เวียดนามครับ
่เดี๋ยวมี
ใช่ซึ่งรอบนี้ก็ไปกันหลายคนนะแต่แบบแยกๆกันไป
แน่นอน อ่าใช่
ครั้งที่แล้วที่เราไปคือไปในนามแบบ VR
ใช่อันนี้เราก็ไปแบบ
รอบนี้เราก็ไป
ไปเป็นคู่
เป็นคู่เออ
ก็รอดู
ใช่รอดูครับ
ว่าจะมีใครหลอกลวงเราหรือเปล่า
อ่าเอ้ยหลอกลวงเรื่องอะไร
หลอกลวงว่าอะไรครับ
ไม่มีนะ
อูกับบูมไม่อูกับพี่บูมไม่เคยหลอกลวงแฟนคลับว่าอูไปเป็นเกสปอนเลยนะครับ
ใช่
เออ
เราไอ้วันที่เราลงคือวันที่เราจะไปดูใช่ที่เราพูดที่เราพิมพ์ไว้
ใช่ เราแค่บอกว่าแบบ8กับ9อย่างเงี้ยคือวันที่เราจะไปดูเราไม่ได้หลอกลวงใครเราแค่พูดไม่หมด
อ่า
เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ให้ถามเลยเนี่ยเขาปิดจบไม่ให้ถาม
รีบเลยก่อนโอ้รีบรีบซะด้วย
โอเคภาพนิ่งต่อนะ เดี๋ยว ภาพนิ่งข้างบนนะคะ ขอตรงกลางข้างล่าง